ครับเช้านี้ก็เป็นตัวโตโยต้าวิทนะครับ ก็มีเปลี่ยนพวงมาลัยครับของเดิมก็ พวงมาลัยก็ ขาดนะครับผม ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นพวงมาลัยของ อัลตินะครับโฉมปี 16 นะครับ เป็นมัลติฟังก์ชันตัวเต็มนะครับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็ไฟหรี่ก็สีฟ้าอย่างนี้ อันนี้ลูกค้า พวงมีมัลติอยู่แล้วนะครับ ก็มีแค่พวงนะครับ แล้วก็อันนี้ปกติมันต้องเปิดไฟติด แต่ลูกค้าเขา ต่อมาแบบนี้ครับ ก็ ทำตามให้เหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้เป็นจอ Android เป็นของจีนนะครับ จะไม่ค่อยเสถียรนะครับ ก็ใช้งานนะครับ ก็แล้วแต่บางครั้งก็ติด บางครั้งก็ไม่ติดนะครับ เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงนะครับ เลื่อนสัญญาณนะครับ เลื่อนสถานีครับเขาใช้งานปกตินะครับ นี้โหมดนะครับ เขาใช้งานปกตินะครับ ก็แล้วแต่จอนะครับ ตัวนี้จอจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ครับผมก็พร้อมใช้งานนะครับ ผมแต่กระดานปกติพวงมาลัยก็ พร้อมเปลี่ยนพร้อมเดินระบบให้นะครับนี่ถ้าเปลี่ยนจอก็ จะสวยงามนะครับ ผม นี่ก็ขอบคุณมากครับ กับตัวโตโยต้าวิทครับ เปลี่ยนพวงมาลัยอัลติสปี 2016 ครับ ตัวปุ่มเต็มออปชั่นเต็มสวยงามครับผม นี่ขอบคุณมากครับ